นี่ครับ บริเวณชายหาด เกาะหลีเป๊ะ ยามเช้าของวันที่ 12 พฤศจิกายนสวยมาก วันนี้มืดฟ้านิดๆนะแต่บรรยากาศถ้าใครอยู่ที่เกาะแล้วก็จะลมโอ้โหสุดยอดเลยนะ ลมหายใจ กลิ่นโอโซนนี่สุดยอดเลยที่นี่นะครับลมเย็นสบาย นี่นะครับยามเช้าที่นี่ เงียบสงบ เหมาะการมาพักผ่อนมาเติม อากาศมีร้านอาหารอยู่ติดทะเลมี2ชั้น เช้าของชาว เกาะหลีเป๊ะนะฮะยามเช้าก็จะ หาปลากลับมาก็จะมาขึ้นป่า แล้วตอนนี้พัฒนามาเป็นที่พักนะ มีหมาตัวน้อยๆมาเป็นเพื่อน ครั้งหนึ่งในชีวิตอย่าลืมนะมาให้ได้เกาะหลีเป๊ะจังหวัดสตูล มารับกลิ่นโอโซนมาชมธรรมชาติที่สวรรค์สร้างออกมา แล้วมองไกลๆไปนู่นเราก็จะเห็นเกาะ รังกาวีนะฮะของมาเลเซียที่อยู่ไกลๆ เช้านะครับนี่น้ำใสจริงๆนะ ใสมาก ใสจนเห็นปะการังนะเดินไปแค่10 กว่าก้าวจะเห็นปะการังแล้วนะที่นี่ ลังกาวีก็อยู่ข้างหน้าเรานี่นะ เป็นประเทศมาเลเซีย
สวัสดีค่ะ เช้านี้ที่เกาะหลีเป๊ะนะคะ อากาศเย็นสบายๆ ตรงนี้คือสนมซันไรส์นะคะ สนมซันไรส์รีสอร์ทนะคะ เปิดมา10 กว่าปีแล้ว เป็นรีสอร์ทบ้านๆบริการกันเอง ที่นี่จะมีบริการห้องพัก ร้านอาหาร ออฟฟิศทัวร์เพื่อไป เที่ยวทริปต่างๆ ตามเกาะต่างๆ มีคายักให้เช่าเป็นชั่วโมงนะคะ อาหารที่นี่ต้องมาลองค่ะ เพราะว่าเป็นอาหารพื้นบ้าน พื้นบ้านดั้งเดิมของคนเกาะหลีเป๊ะเลย นี่นะคะเมนู ข้างในก็จะเป็นห้องพักนะคะ ที่นี่จะมีห้องติดหาด ตรงนี้ก็จะเป็นร้านนวด ร้านนวดที่ติดทะเลจริงๆ ชิลๆ ได้ยินเสียงคลื่น เสียงทะเล นี่จะเป็นไฮไลท์ของลูกค้าที่เดินไปเดินมาจะชอบมานั่งเปลและถ่ายรูป ตรงนั้นจะเป็นห้องพักที่ติดหาดจริงๆ เวลา
ไอ้เขานี่เขาเรียกเขาอะไรอะคะ เกาะอานัง เกาะหลีเป๊ะหลีเป๊ะเพี้ยนมาจากภาษามาลายูภาษามาเลค่ะว่าหลีปิหลีปิที่แปลว่าแบบว่าความปลาเป็นเกาะแบบเกาะเล็กน้อยเกาะ